ส่วนมากจะหูจักกับชาวต่างชาติ ตุ๊ลุงก็พยายามถ่ายถอน ถอดธรรมะส่งให้กับชาวต่างชาติ บอกกี่วันนี่เปิ้นก็มาหาตุ๊ลุงเป็นชาวแคนาดา เปิ้นมาถาม แล้วก็เฮาก็อธิบายก็อู้กันไปตามปีตามน้องนะตุ๊ลุงก็บ่จิว่าเก่งแต่เฮาเพราะเฮาก็จบป สี่ เฮาก็จะได้เรียนมหาปริญญาบาลีอย่างจบป สี่ บางโยกบางประโยคได้เฮาอู้ได้เฮาก็บอก Can you speak English อินมันถามเฮาว่าคุณพูดได้ไหมเฮาก็ a little bit นิดหน่อย Some sentence I study myself, no teacher. Some sentence understand, some sentence no I problem เฮาบ่ฮู้เรื่องบางประโยคหรือฮู้กะบางประโยคบ่ฮู้เพราะเฮาเรียนคนเดียว เฮาอู้บ่ถูก เพิ่นถามว่า Who is building on the world ใครเป็นผู้สร้างโลก เฮาก็บอกว่า the father, the mother and the teacher and the Buddhism too. Who is building on the world อีปออีแม่ ตุเจ้า ครูช่วยกันสร้างโลก อีป่ออีแม่สร้างลูก หมู่ตุเจ้าสร้างโลกสร้างสติปัญญา ไอ คิว ความคิดไม่ให้เตี้ยไอเดียไม่ให้ต่ำ ช่วยกันถ่ายทอดสอนสั่ง ให้เกิดดวงปัญญาคือผู้สร้างโลก เปิดกระถามแฮม I don't know understand the Thai festival. What is it? มันหันตุงนี่ไปจีได้นะฝรั่งนี่มันถามซื่อปุ่นนะ มันถาม what is it เฮาก็บ่จ้างบอกเฮาก็ it is the ตุง มันเป็นตุง มันถามว่า why different ทำไมมีสองสี the white ตุง and the red ตุงทำไมมีสีแดงทำไมมีสีขาว เฮาก็ว่า the white ตุง the red ตุง for the young motorcycle accident สีแดงมันเขาตานเพื่อไปจะโหง ที่รถปัดรถโจร The white ตุง for the man old desmole สีขาวนะเขาตานเพื่อไปจะหาแต่โหงเออสีขาวนั้นตานนะคนเฒ่าคนแก่ แต่สีแดงนะตานเพื่อไปจะหาแต่โหง Oh, I like the red ตุง อยากได้ตุงแดงนี่นะฝรั่ง อ่ะเจ้ามันก็จีลวกมันก็ดูเยอะ How many baht บ่ฮู้ไอ้บ่เคยขายเยอะ มันถามว่าตัวเท่าไหร่เขาก็บ่ฮู้เขามาเขามาตามคือไอ้ I I want to read ตุงอย่าขดักกำเดียวก่อนไอ้ใจพน้อยไปปดเถอะ เขาก็ใจพน้อยไปปดเถอะมัน เขาก็ถามมาอยู่อย่าไปเนี่ยหยังเปิ้นบอก I country I come back my country I sin off my house I อย่าไปปักหน้าบ้านมันอีนี่ เอาเจ้าเอาเอามึงก็ปักไม่ก็ตามใจกูยังฮือสองตัว เอาฮือมันสองตัวมันฮือเฮาปันมึงเฮาก็เอาอย่าเนาะ ก็บอกเอาบักขายบักขายเอ้ เนี่ยพอเหยแม่เหยอันยังบ่เจ้ากับประเทศไทย มีวัฒนธรรมดีงามมีปริศนาธรรมที่เฮาอย่าศึกษาอู้ หลายๆอย่างคนที่ยังบ่จะฮู้สัจธรรม